และเชื่อพระสงฆ์ว่าผู้ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่พระเจ้าสอนเนี่ยมี และหลุดพ้นได้ โยมเชื่อมั่นอย่างเนี้ยมีศีลห้าบริบูรณ์เนี่ยสี่อย่างพระเจ้าบอกให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้ว เห็นนะไม่ยากนะ อ่าแต่มั่นคงกับพระพุทธเจ้าจริงๆเป๊ะๆนะ อ่าเชื่อหนึ่งเดียวเลยเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้จักเทวดาทั้งหมด อายุขัยเทวดาทั้งหมดรู้คติแม้เทวดาเหตุให้ไปเป็นเทวดาและหลังจากตายเทวดาจะไปเป็นอะไร ไม่มีเทวดาคนไหนพระเจ้าไม่รู้จักเทวดา ชั้นหนึ่งคิดนิดเดียวว่าเทวดา ชั้นนี้ไม่มีไม่มีภิกขุรูปใดมาขึ้นมาได้พระเจ้าไปนั่งสมาธิบนหัวพรหมเลย โมคคัลลานะขึ้นไปบ้างพระมหากัปปินะขึ้นไปบ้าง นะ นั้นลูกศิษย์พระเจ้าก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปนั่งบนหัวพรหมหมดนะ พรหมบอกว่ามากันได้แค่นี้เหรอแน่แหมดูถูกอีกนะ โมคคัลลานะบอกมีเยอะกว่านี้นะแต่ขึ้นมาแค่นี้ก่อนนะเนี่ยนั้น พวกพรหมบางพวกเนี่ยที่มีอายุยืนยาวมาก ก็คิดว่าตนเองเนี่ยเที่ยงแท้ไม่ตาย พวก พรหมหรือเทวดาพวกอากาสาวิญญาอากินเนวสัญญาพวกนี้อายุ สองหมื่น กับ สี่หมื่น กับ หกหมื่น กับยาวนานมากซึ่งพระเจ้าบอกเลยว่าเทวดาพวกนี้ ไม่ใช่โอกาสในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์พวกนี้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ ไม่เห็นอนิจจังพูดเรื่องความตายนี่ไม่สนใจ อายุยืนมาก พวกเรานี่เป็นพวกมนุษย์อายุน้อยนะเรียกว่าอยู่ในชมพูทวีป มนุษย์นี่จะมีสี่พวก พวกอายุยืนที่สุดเท่าที่เจอคือกี่ปี
สามแสน
สามแสนสามหมื่นหกพันปี มนุษย์อายุยืนขนาดนั้นนะเรียกว่าชุมชนชาววิเทหะนะพระเจ้าแบ่งมนุษย์เป็นสี่กลุ่ม นะ ปุพพวิเทหะอุตตรกุลุอมรโคยานะแล้วก็ชมพูทวีป เก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วเนี่ยมนุษย์อายุ แปดหมื่น ปี นะ สามแสนสาม นี่ เลย แปดหมื่น ปีเลยเก้าสิบเอ็ดกัปขึ้นไป